วิธีปลดล็อกปัญหามือที่สามสำหรับคนที่ต้องการรักษาครอบครัวครับสำหรับใครนะครับที่กำลังเจอปัญหามือที่สามอยู่ครับแล้วก็ปัญหาเนี่ยสร้างผลกระทบกับเราหลายด้านนะครับก็จะเป็นรู้สึกว่าไม่มีความสุขนะครับแล้วก็ทะเลาะกับสามีทุกวันแล้วก็สามีก็เปลี่ยนไปนะครับส่งปมไปยังกับลูกนะครับแล้วก็ต้องการรักษาครอบครัวมากๆนะครับเพราะว่าเห็นความสำคัญในอดีตที่ผ่านมาสามีก็เป็นคนที่ดีระดับหนึ่งครับเพียงแต่อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้เขามีปัญหามือที่สามนะครับตัดสินใจแล้วว่าอยากแก้ไขตัวเองนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับพยายามแก้แล้วแต่ปัญหาก็ยิ่งบานปลายครับวันนี้ผมจะมาอธิบายขั้นตอนที่ค่อนข้างใช้ได้ผลนะครับเพราะว่ามาจากคอร์สที่ผมทำไว้คือชื่อคอร์สปลดล็อคมือที่สามครับซึ่งมีหลายร้อยครอบครัวครับที่แก้นะครับอัตราการสำเร็จนี่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับเพราะนั้นลองทำความเข้าใจดูนะครับแล้วก็คุณก็จะได้ครอบครัวกลับมานะครับซึ่งขั้นตอนเหล่านี้มันมีเป็นประมาณสามหัวข้อใหญ่นะครับแล้วก็เจ็ดขั้นตอนย่อยสิ่งแรกนะครับซึ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราแก้ปัญหามือที่สามเนี่ยเราจะไม่สามารถลัดขั้นตอนได้ครับหลายคนที่ทำพลาดก็คือว่าพอเจอปัญหามือที่สามปุ๊บจะเอามือที่สามออกไปเลยซึ่งพอเราทำอย่างเงี้ยเราจะทะเลาะสามีแล้วก็ปัญหาจะบานปลายนะครับสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกเวลาเจอปัญหามือที่สามคือจัดการอารมณ์เราให้ได้ก่อนทำให้อารมณ์เราสงบนิ่งแล้วก็พอเราอารมณ์เราสงบนิ่งเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือว่าเราต้องทำให้การเติมเต็มกับสามีดีขึ้นนะครับหรือทำให้เรากับสามีเนี่ยคืนดีกันซึ่งพอทำให้เรากับสามีคืนดีกันสามีกลับมาใช้เวลามากขึ้นสามีดีกับเรามากขึ้นก็จะทำให้มือที่สามกับสามีเริ่มมีปัญหากันนะครับเพราะนั้นเวลาขั้นตอนสุดท้ายคือจะให้มือที่สามออกไปเนี่ยมันจะเกิดสองอย่างคือมือที่สามอยากออกไปเองคือไปมีคนใหม่หรือไม่ก็สามีไล่มือที่สามออกไปจากชีวิตนะครับซึ่งการที่จะทำให้เกิดสามสิ่งนี้เนี่ยเราจะต้องเข้าใจขั้นตอนย่อยๆดังนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับคือเราจะต้องยอมรับความจริงก่อนว่ามันมีคนที่มาแบ่งความรู้สึกของเรานะครับโดยที่เราจะต้องไม่ตัดสินถูกหรือผิดกับสามีหรือมือที่สามว่าเลวผิดถูกดีนะครับเพราะว่าการที่เรายอมรับความจริงเนี่ยก็เหมือนกับการที่เรารู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานเวลาเรารู้ว่าเราเป็นเบาหวานเนี่ยเราจะรักษาเบาหวานซึ่งเราจะลดน้ำตาลเราจะกินน้อยลงเพราะนั้นเวลาเรารู้ว่ามีมือที่สามเข้ามาแบ่งความรู้สึกในหัวใจของสามีอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่สนใจสามีหรืออะไรก็ตามซึ่งพอเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้เนี่ยเราจะค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมของเราได้โดยง่ายครับแต่ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงเราจะไป toxic ใส่สามีเราจะไปบังคับให้สามีเลิกแต่ถ้าเรายอมรับความจริงว่ามันมีคนเข้ามาแบ่งหัวใจแล้วเพราะนั้นเราจะต้องค่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละเปราะเราถึงจะจัดการได้ข้อที่สองครับคือเราจะต้องรับผิดชอบต่อปัญหา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราไม่รับผิดชอบต่อปัญหา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้เราเจ็บปวดทำให้เราเสียใจทำให้เราเศร้าทำให้เราโกรธสามีทำให้เราโกรธมือที่สามแล้วก็จะทำให้ปัญหาไม่ถูกแก้วินาทีที่เรารับผิดชอบต่อปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะสงบเลยนะครับเราจะมีพลังในการแก้ปัญหานะครับซึ่งการรับผิดชอบก็มันไม่ได้หมายความว่าเราผิดแต่หมายความว่าเรามีส่วนต่อปัญหาเช่นกรณีถ้าเราไม่ปฏิเสธเรื่องบนเตียงสามีกรณีที่เราใส่ใจสามีมากกว่านี้กรณีที่เราพูดจาดีๆกับเขาบางทีอาจจะไม่เกิดปัญหานี้ก็ได้ข้อที่สามครับพอเรา รับผิดชอบเสร็จแล้วอารมณ์เรานิ่งแล้วให้เราตัดสินใจที่จะไปต่อกับสามีหรือรักษาครอบครัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันสำคัญมากนะครับผู้หญิงทุกคนเป้าหมายคือการเลี้ยงลูกเป้าหมายต้องการให้ลูกประสบความสำเร็จการที่ต้องมีสามีในสมการนี้จะสำคัญมากนะครับเพราะว่าลูกต้องการที่สุดคือเวลาคุณภาพจากทั้งพ่อและแม่ซึ่งถ้าขาดพ่อไปก็จะมีปัญหาขาดแม่ไปก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นพอเราตัดทิ้งหนทางที่จะเลิกลามันจะทำให้เรามองเห็นว่าการไปต่อจะเกิดอะไรขึ้นและทำให้เราเห็นหนทางที่ว่าจะต้องทำไงที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นข้อที่สี่นะครับคือเราจะต้องจัดการอารมณ์ตัวเองให้ได้ครับจัดการอารมณ์ตัวเองได้เนี่ยเราจะต้องไปรักษาแผลใจหรือไปเยียวยาแผลใจจากการถูกนอกใจนะครับซึ่งผมทำคอร์สปลดล็อคมือที่สามมาเนี่ยมันจะมีตรง อี พี เจ็ดอ่ะมันจะมีทีให้อภัยอย่างแท้จริงซึ่งฟังบทนี้และเข้าใจจะทำให้ปลดล็อกความรู้สึกถูกนอกใจหรือความรู้สึกเจ็บปวดต่อสามีโดยทันทีซึ่งจะทำให้เราเริ่มทำให้มีพลังในการแก้ปัญหาและเริ่มควบคุมอารมณ์ได้ขั้นตอนที่ห้าเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตัวเองนะครับเปลี่ยนหุ่นเราให้ดูดีขึ้นเปลี่ยนการแต่งตัวของเราทำบ้านของให้น่าอยู่ทำให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยซึ่งพอเราเปลี่ยนทุกอย่างแล้วสามีก็จะรู้สึกผ่อนคลายกับเรามากขึ้นข้อที่หกนะครับเราจะต้องเติมเต็มสามีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบนเตียงที่เพียงพอสื่อสารกับสามีอย่างถูกต้องแล้วก็อ่อนโยนกับสามีมากขึ้นนะครับจัดลำดับให้ความสำคัญกับสามีมากขึ้นนะครับให้เขาเป็นอันดับหนึ่งมากกว่าลูกครับพอเราสามารถเติมเต็มสามีได้สามีก็จะกลับมาคืนดีกับเราจะให้เวลาเรามากขึ้นจะถอยจากมือที่สามมากขึ้นนะครับแล้วก็ข้อที่เจ็ดคือร่วมมือกับสามีค่อยๆผลักมือที่สามออกไปจากชีวิตนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับการเอามือที่สามออกไปมันจะอยู่ขั้นตอนที่เจ็ดหลังจากเราทำหกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วแต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเวลารู้ปุ๊บติด จี พี เอส พยายามทะเลาะกับสามีแล้วก็พยายามเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็สุดท้ายปัญหาก็บานปลายแล้วก็พังไปในที่สุดนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากแก้ไขปัญหามือที่สามอย่างถูกวิธีนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ครอบครัวพังไม่ทำให้สถานการณ์บานปลายก็สามารถเข้าไปเรียนในคอร์สปลดล็อคมือที่สามได้นะครับซึ่งคอร์สเนี่ยก็จะเรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะครับสามารถเรียนได้ตลอดซึ่งจะทำให้อันดับแรกมันจะเกิดขึ้นคือเราจะทำให้อารมณ์เราเย็นลงนะครับแล้วก็พออารมณ์เราเย็นลงเนี่ยเราจะสามารถเติมเต็มสามีได้ถูกวิธีแล้วก็มือที่สามกับสามีจะทะเลาะกันแล้วก็ค่อยๆออกไปนะผมก็จะมีกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับซึ่งจะไปไว้ปรึกษานะครับแล้วก็มีผลลัพธ์หลายๆเคสที่เขาประสบความสำเร็จซึ่งจะทำให้เกิดกำลังใจในการแก้ไขปัญหานะแล้วก็ถ้ามีคำถามก็จะสามารถถามได้ในกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องและนำไปใช้ได้จริงนะครับหลายคนเนี่ยเวลามีปัญหาไปถามคนนู้นคนนี้ไปถามเพื่อนก็ทำให้แตกคอกันไปถามพ่อแม่ก็ทำให้ปัญหาบานปลายหรือไปถามในกระทู้ต่างๆก็จะทำให้เราไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับเพราะนั้นใครสนใจนะครับราคาเต็มครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับตอนนี้พิเศษนะครับเหลือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับเฉพาะ ยี่สิบ ที่เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็พิมพ์ H3 มาคอมเมนต์หรือ inbox สอบถามเข้ามานะครับขอให้ทุกครอบครัวสามารถไปต่อกับความสัมพันธ์ได้นะครับเพราะว่าวันที่เรากลับมาจากปัญหามือที่สามได้เรากับสามีจะรักกันมากขึ้นและก็ครอบครัวของเราก็จะยั่งยืนไปตลอดชีวิตนะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ